ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ คลิปนี้ แอดจะลงลาวพัฒนาก่อนเนาะค่ะ ลาวพัฒนาชุดเต็ม เนาะค่ะ ชุดเต็มกับชุดน้องต้าสี่ ที่เหลืออยู่สองใบเนาะค่ะสองใบอ๋อสามใบอยู่ค่ะพี่น้อง นะคะน้องต้าสี่ แต่เป็นชุดล่างเนาะค่ะแอดจะลงควบคู่กันกับชุดเต็ม ก่อนจะไปลง แนวทางใหม่ไปเบิ่งแนวทางเก่าก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะก่อนอื่นไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะพี่น้อง นะคะ ขออนุญาตเอาไปคำเตือนออกเนาะค่ะ ค่ะไปเบิ่งงานเก่าก่อนเนาะค่ะ งานเก่าผลออกที่ 482076เนาะค่ะ 482076 ของน้องต้า น้องต้าวางเด่นที่2กับ7มาทั้งบนทั้งล่าง เลข เด่นนะคะ เลขเด่นมาทั้งบนทั้งล่างแล้วก็ เจาะได้บนแต่เป็นตัวกลับนะคะเจาะได้บนแต่เป็นตัวกลับพี่น้องค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วซอยแอดกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะพี่น้องเพื่อเปิดการมองเห็นเนาะค่ะ เปิดการมองเห็น ค่ะแนวทางกะมีเขามีหลุดเนาะค่ะ สำหรับของแอดเนาะค่ะ ของแอด วางเลขติดบนล่างไว้ที่3 4 5หลุดหมดเลย แล้วก็เลขเด่นแอดก็วางไว้3กับ4ก็หลุดเนาะค่ะ หลุดหมดเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ของเลขมีที่มา เพิ่นให้5 6 7มากเขาทั้ง6ทั้ง7พี่น้อง เนาะค่ะ เขาทั้ง6ทั้ง7ของแอดหลุดหมดเลยเนาะค่ะสุแนวบ่มีแนวเกิดเลยพี่น้อง เนาะค่ะ เบิ้งของเซียนสารคามเนาะค่ะ เซียนสารคาม เพิ่นว่าง6กับ8เข้าที่6เนาะค่ะเกือบเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ไปสู่แนวทางเลยเพราะว่าแอดจะเอาสูตร เด่นล่างลงน้ำเนาะค่ะสูตรน้องต้าสี่ จับคู่ได้ด้วยเนาะค่ะ นะคะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ แอดลืมเขียนของเพิ่นพี่น้อง 2 3 4ของวันนี้เนาะค่ะ ค่ะ เอาเบิ้งชุดเต็มก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ชุดที่4เอาที่หลังก็แล้วกันเนาะค่ะ ชุดนี้ของแอดเนาะค่ะ เลขติดบนล่างวางไว้ที่901วิ่งรูด6กับ9มือนี้63 64 93 94 3ตัวหางเดียวคือ691เนาะค่ะ691เลข FC เพิ่นให้2 3 4พี่น้องแคบเอาเด้อค่ะ กระเทียมมันมากกระเทียมมันเดินต่อกันแล้วก็กระเทียมเดินทุกมือ พี่น้องก็จะได้เอาไปจับเป็นแนวทางได้เนาะค่ะ เอาไปจับเป็นแนวทาง ได้ ค่ะของแอดผ่านไปแล้วเบิ่งของน้องตา น้องต้าวาง5กับ1วันนี้เนาะค่ะ วางที่5กับ1จับคู่มี59 56เนาะค่ะ59 56 52 19 16แล้วก็12เนาะค่ะ3ตัวหางเดียว051พี่น้องตัดเลนได้ที่01นำเนาะค่ะ ตัดเลนได้เด้อค่ะพี่น้อง ของเซียนเพิ่นมื้อนี้เพิ่นว่าง0กับ7เนาะค่ะ0กับ7 09 06 79 76 3ตัวหางเดียวคือ107ของแนวทางของเซียนสารคามเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะให้แคปก่อนเนาะค่ะก่อนที่เราจะไปเบิ่งชุด 4เนาะค่ะ น้องต้า4พี่น้อง เดี๋ยวแอดจะให้แคปเนาะค่ะ พี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ กับลาวพัฒนาวันนี้เนาะค่ะ ค่ะ ขออนุญาตเอา ใบแนวทางออกก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งชุดน้องต้าสีกันต่อเลยเนาะค่ะ น้องต้าสี น้องต้าสีงวดที่แล้ว ผลเข้าที่20เนาะค่ะ20เข้าที่ สีเหลืองหมดพี่น้องนะคะสีเหลืองหมด เอาสีนี่ใส่เลยนะคะ เอาสีนี่ใส่เลย สีเหลืองหมดแอดไปมื้อนั้นมันบ่แม่นร้านเก่าเนาะค่ะ ของเพิ่นก็บ่หลายมันร้านบ่ใหญ่พี่น้อง เพราะว่าฝนตกในเมืองเนาะค่ะแอดเข้าไปในตัวเมืองบ่ในข้างในก็นั่นบ่ได้แอดก็เลยซื้อร้านนั้น เพราะว่าไปรับหลานเนาะค่ะ ผ่านทางนั้นพอดีจั่งซี้แหมค่ะพี่น้องนะคะ มันก็เลยบ่มีของเนาะค่ะ ไปเบิ่งงวดมื้อนี้เนาะค่ะสูตรนี้จะได้ตัวใด ไปดูวิธีทำมันเดินจั่งซี้เด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องก็จะเห็นอยู่ดอกว่าเดินจริงสำหรับสูตรนี้ นะคะเดินมาจั่งซี้เลย มื้อนี้ จะเดินให้ต่อบ่เนาะค่ะ นะคะ2076นะคะ123 121นะคะบวก6บวก8บวก5เด้อค่ะพี่น้องเห็นอยู่แม่นบ่ค่ะ685เนาะค่ะ ค่ะ หลัก10ล่างบวกกัน3ครั้งหลักหน่วยล่าง2ครั้งแล้วก็หลัก10บน1ครั้งหลักหน่วยบนอีก1ครั้ง ได้เท่าไหร่บวก6บวก8บวก5เนาะค่ะ2 3เป็น6 6บวก0ก็ยังได้6 6บวก7ได้13 3บวก6ได้9 9บวก6ได้15 5บวก8ได้13 3บวก5ได้8พี่น้อง เนาะค่ะ3บวก5ได้8ได้538ที่สูตรนี้เนาะค่ะ538ขอให้เดินต่อเด้อค่ะสูตรเก่าที่ยังเดินอยู่เนาะค่ะสำหรับสูตรนี้หลุด บ่เป็นหยังเนาะค่ะแนวทางมีเข่ามีหลุดพี่น้อง ไปต่อมือนี้เลยเนาะค่ะ ไปดูวิธีทำของสูตรนี้เนาะค่ะ แม่นจับคู่บ่ได้ชนแล้วก็คือมาอยู่ค่ะ2076เนาะค่ะ เอาพี่น้องเอาอากาศ บ่มีลมบ่มีวีพ่อบันไดเนาะค่ะ บ่มีลมอ้าวบวกเลยค่ะ หลักร้อยบวกกัน2ครั้งแล้วก็ หลักสิบบน2ครั้งหน่วยบนอีก2ครั้งได้เท่าไหร่บวก372เนาะค่ะพี่น้องบวก372เนาะค่ะ0บวกกัน2ครั้งก็ได้0 7บวกกัน2ครั้ง7 2 14 6บวกกัน2ครั้ง6 2 12 2บวก4ได้6 6บวก3ได้9 9บวก7ได้16 6บวก2ได้8เนาะค่ะ เพราะว่าบวก คงที่เนาะค่ะ372เนาะค่ะพี่น้องเนาะ372คงที่372บวกได้968เนาะค่ะ ค่ะ ไปดูสูตรนี้กันเนาะค่ะ สูตรนี้ก็เข้าที่ 2 10 หน่วยล่างเนาะค่ะ บ่มีศูนย์พี่น้องเนาะค่ะ ก็เลยบ่สามารถจับคู่ได้เนาะค่ะ ไม่มีศูนย์ แต่เขายังเดินอยู่ล่างรัวๆ อยู่ค่ะพี่น้อง เมื่อคืนนี้แอดฝันว่ารองเท้าเสียพี่น้อง รองเท้าหาย แต่มาฮอดเฮือน กลับมาฮอดเฮือนแล้วก็มาเห็นอยู่เฮือนว่าซั่นเนาะค่ะ คู่นั่นล่ะ คู่ที่มันหายนั่นล่ะ ผลออกอีหยังก็ฮึ 482076 ค่ะ ได้แล้วบวกค่าคงที่ที่ 572 เนาะค่ะ 0 บวกกัน 3 ครั้งก็ได้ 0 7 บวกกัน 2 ครั้ง 7 2 14 4 บวก 5 ได้ 9 9 9 บวก 7 ได้ 16 6 บวก 2 ได้ 8 เดี๋ยว คือสีสงสัยแท้ 372 บ่ คนละตัวพี่น้องนะคะ คนละตัว ชนกันที่ 8 ทั้งสามสูตรเลยพี่น้องนะคะ ชนกันที่ 8 ตัวใดก็ 968 นะคะ เดี๋ยวแอดจะเทียบชนให้พี่น้องรอเบิ่งตอนเทียบชนนะคะ เนาะค่ะ งวดที่แล้วชนกันอยู่ที่ 2 สองสูตรมา 2 พี่น้อง เดี๋ยวแอดจะยกกล้องให้แคปเนาะค่ะ พี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ นะคะ เอาหัวข้อนำ ชนกันที่ 8 เม็ดเดียว รอง 9 กับ 6 ที่ล่าง สิมาบ่พี่น้อง เอาอีกแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณ FC พี่น้องเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชม มากดไลค์กดแชร์ เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้สาก่อน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ